ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับ นักล่าเจียงฮาย มาได้ถ่ายคลิปหลายวันครับทำงานตึ้มได้หยุดเลย วันนี้มีโอกาสหยุดงาน ปลามาเข้าป่าครับ โละนอขยะแกงนอเหมาะ <laughs> โละนอครับ แต่เขาว่านอไหลออกแล้วไอ้นะแต่ผมก็มาหู้เนาะ มาได้มาครับมาได้มาหลายวันละ จะไปสิบกว่าวันละก้าครับ มันมีเวลาครับ แต่วันนี้ ครึ้มครับ ฝนก็จะตก มืดตึ๊บครับเดี๋ยวนี้ แต่วันนี้ผมเอาแขนหน่อยเอายายุงมาตัวครับ ถ้าบอกเอามานี่เรียบร้อยปัดตื้อยุง ตอนนี้นี่หนักขนาดละ เอาเสียมมา ครับเตรียมตัวเนี่ยครับ โลคุดนอเอาหมอกสักแกงนะครับ ไปครับไปด้วยกัน โลคุดนอด้วยกันครับ ป่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามห้วยไปเนี่ยครับ เข้าไปไหนไปเนาะ โอเคครับฝนก็จะตก มาแล้วครับท่านผู้ชม ปะนอบงก่อนนอบงก่อนเนาะนี่ครับ หางใหญ่ๆงามๆนะครับ นี่ครับ นี่ นอบง นอบง <coughs> ปะปลาไหลนะครับนี่ปลาบง มาเอาหลายแล้วครับใส่พอหางงามๆ เอาไปแกง นอนที่ออกดินมาใหม่ๆนะครับ นี่พอขอนี่ สองหางกันนะ นอไหลแต่อยู่ลายห้วยพุ่นครับ ก็ไหลนะนี่เป็น ฝั่งนี้เป็นกระบง เป็นกระบง กระบงเป็นนักครับ เดี๋ยวผมจะขุดเอาหางหางนี่ก่อน เอาก่อน <laughs> ถ้าปลานอไหลก็จะเอานอไหล ถ้าไม่ได้นอไหลก็แกงนอบงโอเคครับ เดี๋ยวผมขุดหางนี่ก่อน สองหางนี่เถอะ ครับท่านผู้ชมครับขอเนี่ยนอบง ป๊าดโถ ขอน้อยเดียวนะครับนี่นะ ดู ดู <laughs> หางหมกแขนแล้วครับ โอ้ว่าจะเอาหลายวะ ป้าจี้ ตีนตั้งเอาครับ ไปแปลงแปลงนอส้มนะครับจี้นะ แปลงนอส้มนี่หม้อขนาดละ <coughs> นอส้มแกงใส่เห็ดถอบครับหน้านี่ แปลงนอส้มใหม่นะ นี่ครับ เดี๋ยวกันเด้อ สั่นหน่อยนะครับเนอะ เนาะ นี่ครับ กล้องขดินหน่อยนะครับเนอะเนาะ ริมหาง นะครับ หางเนี่ย เนาะ นี่ครับ กอต้มหยังขอน้อยเดียวครับ มีละ ลับตาคน <laughs> ก่อนน้อยๆนี่ผมใครเข้ามาพอ จริงๆก่อนน้อยๆอะครับออกดีนะ นี่ครับเนาะ ก่อน้อยแต่มันจะหางน้อยนะครับนอนะเนาะ หางใหญ่ขนาดนะครับ รุ่นนี้ต้องแปลงนอส้มอย่างเดียว เป็นยังเอาซับส้มครับ นอตีออกดินใหม่ๆกับแกง นอตีจีอีเขาให้ซับส้มโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปตั้งนี้ ไปโละอัน ตรงบนตัวห้วยนี่ไปครับ ห้วยหลุมนี่ ครับตัวเลาะตัวห้วยนี่ไปเนี่ยครับ ไปครับไปพอด้วยกัน เราจะได้เห็นก็ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ออกใหม่ๆเลยครับเนาะ นี่ นี่ครับ เนาะ สามหาง ครับ อันนี้แกงเหมาะขนาดนะครับนี่นะ แกงยังหวานเลยครับนี่นะ สามหางหางใหญ่นะครับ เนาะข้อมือผมเนี่ย เนี่ย เสียมขุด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  นี่ครับ ขาวขาวหวานหวานเลยครับเนาะ หางใหญ่นะครับเนาะบง กอไหลมันใครมีครับ มันตายครับเนาะ แห้งตายมัดครับกอไหล เหลือแต่กอบงครับ กันว่าจะมีกอไหลหัวตั้งเพ มีครับมีไปกอบงนั่น นี่ครับ ขนาดเลาะห้วยนะครับนี่นะ เลาะตัวห้วยไปนะครับ ยุงขนาดนักครับวันนี้เออบึงบังบึงบังทำเอายายุงมานี่ ฮะเรียบร้อย ครับโอเคครับเดี๋ยวผมพูดนี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ตะกี้ผมถ่ายมาตันสักกำ แมงนั่นนั่นหล่นเข้าหูนี่ครับ แมงนั่น แมงนั่นกระรอกนะคล้ายๆกระรอกนะครับ เป็นห่อแมงอย่างไร <laughs> ยังยังในนะครับหล่นเข้าหูนี่ มันเนี่ยครับ มันอยู่ก่อนี่ ผมเตียวโละห้อยมา มันหล่นขึ้นมา ลงเขานี่ปั๊บเขาในหูนี่ไง <laughs> หางที่อยู่นี่ก็ครับนี่ก็เฮ็ดเนี่ยพวกนี้เอาข้าง มันได้กินก็เฮ็ดนี่ครับ เฮ็ดเนี่ยพวกนะ เฮ็ดครับเฮ็ดตัวนอตัวนึง นอก็ออกเนี่ยครับ ออกใหม่ๆนะครับ หนอ เดี๋ยวผมถ่ายพอวัดจริงขนาดนะครับนี่นะ ของอยู่บนผมถ่ายพอก่อนครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาเสียม <coughs> ว่าจกโทรศัพท์มาถ่ายเครื่องพอแมงนี่นะ ตันตะกำครับ นี่ นอ นี่ก็เฮ็ดอย่างมั่วมั้ง เฮ็ดออก นอครับแต่งออกมาใหม่ๆ นี่ก็หางนี่ก็ใหญ่ครับ ขาวขนาดครับ ขาวๆเลยครับนอ หมด หักก็ไม่ได้ เดี๋ยวเสียมตังครับ จริงครับเนาะ ห้อยหลุมมันครับ จริงจริงขนาด จกถ่าย <laughs> พออันอย่า แมงมาตันสักกำ โฮมอยู่เนี่ยถ่ายพร้อมได้ครับเอามันแต่เอาผมจะได้ โหจะได้เอามัน ผมขึ้นกำนะครับนะ หล่นเข้าหูเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผม อันเนี้ยแตงเอาหนอกำ ได้จัดหลายแล้วนะครับหนอ นะครับแตงเอาหนอกำ ครับท่านผู้ชมครับผมว่าจะเอาน้อยเดียวอ่ะ ขึ้นไปฮันตัวห้วยไปกับมีไปติดๆครับก็เลยลงมาอ่ะพอแล้วครับ ดู หางใหญ่ๆงามๆแล้วนะครับเนี่ย หางน้อยๆผมผมจะเอานะ นะครับดูขาวๆงามๆเลยครับ แกงก็เหลือเบอร์แล้วครับดู แกงก็แกงตัวเอาไปซับส้มตัว โอ้ได้จัดหลายขาบครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะลงแล้วครับ มันตางลงลงตรงเนี้ย นั่นแหละ ลงไปหาเขื่อนไปนะครับ เนี่ยขอบง แต่ต่างกลางกลางให้แต่กับออกครับออกข้างห้วย ข้างห้วยหนักขนาดเลย แต่นอนไหลมันมีครับมันมีก่อเลย ก่อนอนไหลนะ ตายตายคุยหมดนะครับจะเป็นลูกมันติดตกก็ไม่รู้นะ วันหน้ากระไทยจะใหญ่ ลูกมันนะ เม็ดพันธุ์ที่มันแก่แล้วมันตกลงมานะมันก็ปงเป็นอันเก่าหมดนะครับเดี๋ยวนี้นะ พุ่นอ่ะแหมหลายปีอยู่ก้ากว่ามันจะออกนี่กว่ามันจะใหญ่นี่ครับ แล้วเดี๋ยวนี้กับมีกับนอบง ก็ซนต้องโบนพุ่นแต่ไทยจะมีอยู่ครับนอไหลนะแต่ผมผมว่าผมป้อแล้วนะ ผมจะลงแล้วครับ ได้หลายลำ กินกับเสี่ยง ต้องไปซับส้มไว้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปป้ากับลุมมันนะครับ ครับขาเดินลงมาโอ้โหเป็นเฮ็ดอย่างหอ ขาวขาวนี่ครับ ออขอนครับ เฮ็ดอย่างโห แต่เฮ็ดแดงออกนะครับนี่นะ เฮ็ดแดงก็ออกอยู่ นี่ครับเห็ดแดง จีกำลังงามๆเหมือนกันนะครับนี่ เนี่ย นี่ครับ นี่ นี่มันดอง ครับ สองดอกสามดอก ถ้ามันโลกแต่แต่ก็จะได้อยู่ครับเห็ดนะแต่ผมผมนี่มันตอนได้ครับ เรื่องเห็ดมันนี่นะ ก็เลยบอกใครเอา เนี่ยครับ งามๆอยู่นะบางคนบางคนกินก็ได้จะเสียดายอยู่ แต่ผมนี่มาใครตะได้ครับ กับเห็ดมันนี่ <laughs> จำพวกเห็ดปลานี่ผมใครตะได้ โลกพอจะแตกก็ได้จะมีอยู่ครับแต่นี่ เห็ดนะ ครับ ก็นะเดี๋ยวไปเปาะป้ากันลุ่มมันครับ เตียวลงไปแหม นะครับ ครับผม มาแล้วครับมาถึงตีอัน รถจอดไว้แล้วครับรถจอดอยู่ไรนี่ <coughs> กระป๋อแล้วครับเดี๋ยวนี้จะกลับบ้านละมันหลายลำครับ ผมเอาไปแกง เหลือกระซับส้มไว้กิน ซับส้มยัดใส่ขวดไว้ครับแกงส้ม ไปแกงใส่ไก่ใส่อย่างได้อยู่ น้ำมันแรงนี่ก็ให้จะแกงนอแกงนอตีคุด นอตีอันตีคุดนี่นะ เนี่ยครับขาวๆนะ แกงเจี๊ยนอเจี๊ยเอาแกงล้ำ แต่นอที่เป็น เป็นบ้องนอยาวจี้นะ ที่จริงก็ต้มก็ได้นะครับนี่นะ แต่ผม ไม่อยากต้มละ <laughs> ผมจะเอาแป้งส้มครับ อันนี้ก็จะเอาแกง นอตำๆนี่ ก็ได้ไม่ยากครับ พอละมันหลายล่ำครับ ก็ คลิปเอานอวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็บ่เอานักเอาหลายอย่างเงี้ย เอาไปกินบ่ได้ครับ ถ้าวันหน้าเนาะจะเอาอันนอไหลเนาะ นอไหลแต่มันเขาว่าออกอยู่แต่ผมบ่ได้ไปตั้งปลาไหลแต่แต่ครับ ปลาไหลตรงเพมันตายหมดเนาะ ก็ สรุปผลงานก็ได้ประมาณนี้ครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามคอมเมนต์มาอู้มาจากกันได้นะครับสำหรับนักล่าเจียงไฮ้ ถ้าว่างผมก็จะไปถ่าย คลิปถ่ายอย่างพอเรื่อยๆครับ ก็มีประมาณนี้เนาะวันนี้เนาะ ห่วยอยู่หลายครับครับสำหรับนักล่าเจียงไฮ้วันนี้ ครับผมขอสวัสดีครับ